สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับสวนท่านแม่ทัพนะคะอากาศร้อนมากแม่ ร้อนสุดๆ เดี๋ยวเราจะ มาดูวิธีปลูก ของเรานะคะ อืม มันทำยังไงอ่ะ
มื้อใดท่านได้อืดดอกบ่ต้องมาว่าอืดอืดดอกโอ้ยมึงเนี่ยมาเป็นตาสงสารแท้
ก็จังว่าขอยหวานบ่มีหาก
อืม
เพราะคุณครูก็ยัง
อืม
อัดซะแหน่นเลยไปยืนก็กันทาง
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงอ่าอันนี้นะคะมาดูวิธีปลูกโป๊ยเซียนกันนะว่าเราลงปลูกกันยังไงนะคะไปดูทางนี้ ดูกิ่งชำของเรานี่ กิ่งไหนไม่สวยหรือว่ากิ่งไหนที่เหลือจากลูกค้าสั่งนะคะเราก็จะเอามาลงปลูกนะคะกิ่งชำของเรามีรากหมดแล้วทุกต้นนะคะแบบนี้เลยนี่นะคะอันดับแรกเราก็จะรื้อวัสดุปลูกออกเสร็จแล้วก็ล้างรากนะคะล้างรากเสร็จปุ๊บเราก็จะ เอามา ปลูกตรงนี้นะคะอันนี้เป็นดินปลูกของเราใบก้ามปูผสมกับ ปุ๋ยคอกนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปอ่าแล้วก็เอากิ่งชำเราลงนะคะตั้งให้อยู่ตรงกลาง <laughs> ตั้งให้อยู่ตรงกลางแล้วก็กบ อ่าตั้งให้อยู่ตรงกลางเสร็จแล้วก็กบนะคะ อ่าไม่ต้องยัดให้แน่นมากนะ ยัดธรรมดาธรรมดา นะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเข้าไปที่ช็อปสวนท่านแม่ทัพได้เลยนะคะมีกิ่งชำขายโป๊ยเซียนเราเป็นสายพันธุ์ดอกใหญ่ทั้งหมดนะคะ มีอยู่ประมาณสามสิบสายพันธุ์นี่แหละ อ่าเป็นสายพันธุ์ดอกใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจก็ ดูได้ สั่งซื้อได้เลยนะคะกิ่งละสี่สิบเก้าบาทนะ อ่าเลือกใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้นะคะเราเลือกไว้ในตะกร้าเราจิ้มใส่ในตะกร้าไว้หลายๆอันแล้วก็ออเดอร์ทีเดียวอย่างเงี้ยก็ได้ค่าส่งก็จะถูกลง นะคะ สวนท่านแม่ทัพนะช็อปสวนท่านแม่ทัพเลยจะเป็นรูปตัวการ์ตูนหัวโล้นๆมีผมสามเส้นใส่ชุดแม่ทัพ <laughs> ดูวัยรุ่นฟันปลอมพนักงานสวนของเรานะคะ อายุรวมกันก็เกือบสามร้อยแล้ว <laughs> ใช่ไหมอายุรวมกันสองร้อย พนักงานรุ่นนี้ไม่มีอะไรนะ <laughs> วัยรุ่นพันปลอม พนักงานรุ่นนี้ไม่มีอะไร
ยิ้มบ่ได้
ยิ้มไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเห็นฟัน
ไม่เขาไม่เห็นฟันหรอกเขาจะเห็นเหงือกไงเด้
เขาจะเห็นเหงือกเหรอ ดูแดดข้างนอก สี่สิบสี่องศาเบาๆ
นี่แหละ
เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เสียงแม่ค้าจะเป็นแบบนี้ เป็นหวัดค่ะบอกเลย สี่สิบองศาเบาๆ
ไม้แม่ค้าไม่สวยก็เพราะว่ามันร้อนนะคะมันแดดมาก
นี่ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากปลูกเสร็จ รถ รถเข็นแคมปิ้งนะ รถเข็นแคมปิ้ง ไม่ต้องแคมป์ไม่ต้องเคิมกันแหละ เอามาขนไม้อย่างเดียว เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาไปดูสวนของเราว่าอยู่ตรงไหน นู่น สวนเราอยู่ตรงนู้น โรงเรือนเราอยู่ตรงนู้น เราจะฝ่าแดด สี่สิบสี่ องศานี้ ไปเพื่อทุกคนนะคะ ไปดูกัน ไม่รู้มันชัดหรือเปล่านะ คลื่นไม่ค่อยมีนะ อยู่ที่นี่เนี่ย ชัดไหมเนี่ย มา ตอนนี้เรามีอยู่สามโรงเรือนนะคะ ไปดูกิ่งชำกันก่อน อันนี้กิ่งชำนะคะ กิ่งชำของเรา เรามีทั้งหมดสามโรงเรือนอยู่ตอนนี้ โอ้แดดมากแม่ อ่า มีชื่อทุกสายพันธุ์นะคะ ตัวนี้เจริญลาภ ต้นนี้เจริญลาภนี่กำลังสวย เอ่อ ต้นนี้ อันนี้แดงชัยวัฒน์ เดี๋ยวมาดูทางนี้ นี่ดอกถ้วย นี่ดอกถ้วยสวย นี่ไม้ rare item เลยนะ ไม่ขาย <laughs> เนี่ยไม้ rare item เลยตัวเนี้ย ไม่ขายนะคะ เราเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ เราไม่ขาย
ทางไหนกัน
แม่ค้าอินดี้ไม่ขาย ต้นนี้อันนี้สวย นี่สวย สีส้ม แสงสุริยานะคะ อันนี้แสงสุริยานี่ ในช็อปจะกิ่งละ
การถามมัน
แปดสิบเก้าบาทนะคะ หรือว่าถ้า ต้องการก็ สั่งเข้ามาได้หรือทักมาสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม้ที่เรา ไม้ที่เราเพิ่งลงเมื่อกี้นะคะ หลังลงเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเข้าโรงเรือนแล้ว อ่า เรามาดูกัน ตามน้องไปว่าน้องจะไปไหน ไปไหนกันจ๊ะ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง นั่นไง นี่ อันนี้เป็นไม้ที่เราเพิ่งย้ายลงนะคะ ย้ายลงปลูกได้สักสองสามวันนี่แหละ นี่ เขียนชื่อติดทุกกระถางนะคะ มีชื่อทุกกระถางนะคะ ตัวนี้ นี่นั่นนี่เป็นไม้เพิ่งลง เป็นไม้อนุบาลของเรา ช่วงนี้มันร้อนมาก แดดจัดสุดๆนะคะ ก็เลยใช้นี่มุงสแลน ปกติเนี่ยถ้าเป็นหน้าหนาวเราจะไม่มีสแลนข้างบน เราจะมีแค่นี้เลย โรงเรือนเรา อ่า ต่อไปหน้าฝนนี่ตัวพลาสติก พี อี ตัวเนี้ยก็จะเอาลงมาคุมป้องกันฝนโดนนะคะ ไม่งั้นลามาแน่นอน นะคะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นกิ่งชำที่เพิ่งชำใหม่นะคะ กิ่งนี้เพิ่งชำใหม่ น่าจะยังไม่มีราก อ่า เนี่ย ตัวนี้เพิ่งชำใหม่ มาดูทางนี้กัน โอ้ย แทบจะไม่มีใบ แดดมันร้อนมาก มันจัดจริงๆนะคะ ใบหายากมาก อ่า ตัวนี้บุปผามาลี สี จริงๆเขาเป็นขาวมีชมพูแต้มนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นใหญ่สมบูรณ์ ดอกก็จะมีชมพูแต้มเป็นบุปผามาลี ตัวนี้ไม้ rare item เหมือนกันหายาก มีอยู่แค่นี้เลยนะคะ อ่า ถัดไปอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ทิพเกสร อืม ทิพเกสร ออกดอกมาแบบแปลกๆด้วย เก็บนะคะ ต้นไหนดอกแปลกๆเราเก็บเราไม่ขาย <laughs> อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ดวงมณีนะคะ ดวงมณีไม้ชมพู ดวงมณีนี่ดอกสวยใบสวยนะ กิ่งใหญ่ กิ่งสวยเลย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ นี่ดวงมณีนะคะ สี่สิบเก้าบาทนะคะ ในช็อป เออ แม่ค้าปักตะกร้าไม่เป็นนะ ต้องทำยังไงเนี่ย ไม่เคยไลฟ์สักที เคยไลฟ์ครั้งแรก ร้อนมากแม่ สี่สิบสี่องศาเบาๆ <laughs> เข้าสวนทีละลาย เอ่อ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวลองปักตะกร้ากันดู เอ่อ อืม โอ้ เจอแล้ว โอเค what อืม โอเค เดี๋ยวจะลองปักตะกร้าให้ดูนะคะ ทุกคนว่าเราจะปักตะกร้ายังไง ปักไม่เป็น เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกก็ปักไม่เป็นเลย นี่ไง เป็นกิ่งชำกระถางสองนิ้วนะคะ ทุกคนไปดูที่ช็อปได้นะ ถ้าเกิดว่าอันไหนไม่เจอหาอันไหนไม่เจอก็เข้าไปที่ช็อปร้านท่านแม่ทัพได้นะคะ อุ๊ย อันนี้แมลง อืม อุ้ย ชมพูสยามนี่หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องไปปิดแล้ว ตัวชมพูสยามนี่หมดแล้ว อืม กิ่งมันไม่สวยก็เลยจะไม่ส่งนะคะ ถ้าตัวไหนไม่สวยเราไม่ส่งนะคะ เพื่อ อืม เพื่อคุณลูกค้าไหนไม่สวยเราไม่ส่ง อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมกันนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ เออ อืม ตึงตึง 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 เออ สนใจสินค้าตัวไหนก็เข้าไปดูในตะกร้ากันได้เลยนะคะอ่าตัวนี้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมตัวนี้ขายดีนะยอดเยี่ยมนี่เหลืออยู่แค่นี้เลย นี่ แค่นี้นี่คือยอดเยี่ยมนะคะนี่แถวนี้ตรงนี้เป็นยอดเยี่ยมอ่าไม้ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะยอดเยี่ยมเหลือเท่านี้แล้วนะคะตอนนี้ไม้เหลือเอ่อไม่ค่อยเยอะนะมันมีตัวนู้นที่เป็นเศรษฐีพระรามสองสีส้มๆอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะตัวนั้นก็ขายดีอ่ามีไม้แดงไม้แดงอันนี้ยอดเศรษฐียอดเศรษฐีนี่สีแดงนะคะตัวถัดไปก็จะเป็นมีซับตัวนั้นมีซับนะตัวนี้จอมจักรพรรดิ สมชื่อจอมจักรพรรดิกิ่งเบลเลอร์หนามเยอะสัตว์โอ้หนามเยอะสุดๆไปเลยนะคะอันนี้เป็นมงกุฎทอง มงกุฎทองนี่มงกุฎทอง อันนี้ไม่ใช่นะมงกุฎทองเหรออ๋อมงมงกุฎทอง มีมงกุฎทองนะคะนั้นซับโสธรซับโสธรไม้ขาวต้นนี้นครไทยนครไทยนี่ดอกสวยช่วงนี้มันแดดแดดจัดมากสีไม้ก็จะซีดๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็น หน้าหนาวหรือว่าเป็น หน้าฝนปลายๆอย่างเงี้ยสีเขาจะสวยมากเป็นชมพูมีเขียวเป็นลายกระสวยนะคะตอนนี้มันแดดมากสี่สิบสามองศาเบาๆนี่มาดูไม้ตัวนี้นี่ rare item เหมือนกัน แสงสุริยาติ๊งนอง สีส้มนะคะ คนไหนสนใจก็จิ้มไปที่ตะกร้าได้เลยนะคะ สีส้มแสงสุริยาแล้วมาดู ไม้ใหญ่กันบ้างมาดูซิ นี่ ลายกระหนกแม่ ดอกเล็กมากเลยอ่ะมันแดดมันร้อนอ่ะ เออ เนี่ยลายกระหนก มันร้อนอ่ะดอกเล็กมากเลยนะคะกระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นนี้แม่พันธุ์ไม่ขายนะคะต้นนี้เศรษฐีใหม่นี่ เศรษฐีใหม่นี่สวยนะตัวนี้เป็นไม้แดงแดงแบบแดงแดง นะคะดอกเก่าแล้วก็ยังแดงเศรษฐีใหม่ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์กระถางสิบเอ็ดนิ้ว นะคะนี่กระถางสิบนิ้ว ต้นนี้ยังไม่มีชื่ออ่ะมันเป็นลูกไม้นะคะต้นนี้เป็นลูกไม้ไม่มีชื่อเราจำยังไม่มีชื่อเลยเราก็เลย เก็บไว้ก่อน อ่าอันนี้แก้วกันดา แก้วกันดานี่แก้วกันดา ท่านไหนสนใจนะคะจิ้มเข้าไปที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ตะกร้ามีนะคะหรือถ้าเกิดว่าสนใจไม้ใหญ่กระถางแปดนิ้วนี่กระถางแปดนิ้วแบบนี้อันนี้เพิ่งลงได้เดือนเดียวมันแดด ใบไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เออนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้กระถางแปดนิ้วอย่างเงี้ย inbox มาเลยนะคะหรือว่าจะ ติดต่อมาทาง หน้าไปกด ไลค์กดติดตามกันที่ TikTok นะคะกระป๋องน้อยนักเดินทางแล้วก็ทักมาคุยกันได้นะคะ แล้วเราจะได้ดูไม้กันอืม อันนี้เป็นไม้ที่เพิ่งลงได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ อ่านี่นี่ลงเดือนที่สองนะนี่ลงที่สองของเราเดินมาดูอีกหน่อยอืมเผื่อมีอะไรเด็ดๆแล้วตรงนี้ยังไม่มีไปดูท้ายโรงกัน ดูสิ นี่ เศรษฐีพระรามสองนะคะ โดนตัดยอดไปแล้วเพราะว่าเอาไปชำเนาะ เหลือแต่กิ่งเล็กข้างล่าง เศรษฐีพระรามสองนะคะ ต้นนี้ อ่า ตึ๊บมาทางนี้ อันนี้ ดูสิ ใบไหม้หมดเลย มันร้อนเกินไป ใบไหม้ ดอกไหม้ใบไหม้นะคะ อันนี้เนี่ยลายกระหนก ดอกเล็กเพราะว่ามันแดด มันร้อนมากแม่ ต้นนี้ดวงสมหวังนะคะ กระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นสูงเชียว นะคะ เอ่อ ต้นนี้ ทรัพย์โสธร ทรัพย์โสธรดอกสิบหกดอกนะ ช่อหนึ่งสิบหกถึงสิบแปดดอก จริงๆเนี่ยดอกเก่าแล้วเราก็เด็ดทิ้งเนี่ย เออเนี่ยดอกโรยดอกเก่าแล้วก็เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าเราเด็ดทิ้งช่อใหม่ก็จะขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่เด็ดเพราะว่ามันแดด แดดจัดมากแม่ ต้นนี้ตะวันใหม่ดูสิ ดูใบเขาสิน้องลูก เจ้าหมดเลย เนี่ยใบไหม้หมดเลย แดดจัดเกินไป แดดแรงนะคะ นี่ปานเทพ อันนี้ดวงมณี แดดแรง แดดจัดเกินไป ไหม้หมดเลย อ่า เรามาดูฝั่งนี้ อันนี้เป็นไม้ที่พร้อมออก อ่า มาแล้ว นี่ไม้ที่พร้อมส่งลูกค้าได้นะคะ กระถางแปดนิ้ว แต้งแนง เริ่มจากต้นนี้เลย มีซับ นี่ ดอกก็จะเล็กๆหน่อยเพราะว่ามันร้อน แดดร้อน นี่อันนี้สวย อันนี้นี่ โชคบุญทิพย์ต้นนี้ไม่มีกิ่งนะคะ เหลือแค่กระถางแปดนิ้วนี่แล้วไม่ขายนะคะ เก็บกิ่งไว้ชำเนาะ ต้นนี้ อันนี้เป็นจอมจักรพรรดิ ดูน้ำสิ จอมจักรพรรดินะคะ ต้นนี้นี่จอมจักรพรรดิ ไม้แดงมีขีบเขียว แต้มปลายหน่อย อ่า มาดูนี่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  แสงสุริยาจ้า แม่จ๋า ต้นนี้แสงสุริยานะคะ ดอกสีส้มเนี่ย ส้มอย่างนี้เลยนะคะ สวยนะ สนใจก็ทักมาได้สอบถามกันได้นะคะ ส่วนต้นนี้ อันนี้แดงปทุม ก้านดอกจะสั้นๆหน่อย จะออกดอกตามช่อใบอย่างนี้ ต้นนี้แดงปทุมนะคะ ไปอีก ไปต่อ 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 เออ นี่ ต้นนี้สวย นี่ โชคบุญทิพย์นะคะ เออ เหลืออยู่แค่นี้แล้วโชคบุญทิพย์ อันนี้อิงจันแม่ อิงจัน จริงๆ อิงจันไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้มันร้อน พอมันร้อนแล้วเนี่ย สีเขาก็จะเพี้ยนไปหน่อยหนึ่งใบเหลืองๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอหน้าฝน ก็ฟื้นต้นขึ้นมาใหม่ เติมปุ๋ยเติมอะไรเข้าไป น้องก็จะกลับมาสวย อ่า นี้มีซับนะคะ ต้นนี้รจนาพาโชคไม้ชมพูนะ กลีบเหมือนผีเสื้อเลย กลีบเหมือนปีกผีเสื้อนะคะรจนาพาโชคต้นนี้ อ่า อันนี้ นี่ประธานโชค ประธานโชคนะคะ นี่ไงนครไทยสีชมพูนะคะ ชมพูลายกะ ชมพูส้มนะ แล้วก็จะมีขีบเขียวปลายตรงนี้นิดนึง อ่า ต้นถัดไปต้นนี้ นี่ไม้ในตำนานเลยต้นนี้แม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงนี่เป็นไม้ในตำนาน เป็นไม้เก่าแล้วแหละ อ่า ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะ ที่สวนยังไม่ขายนะทำกิ่งกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้น้องเลย น้องยังไม่แตกกิ่งให้เราเลย เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูฝั่งนู้นกันหน่อย ร้อนมากแม่ ตอนนี้โทรศัพท์แทบจะระเบิด <laughs> ไม่รู้ว่ามีคลื่นหรือเปล่านะคะ คลื่นที่สวนนี้หายากมากเลย อ่า อันนี้นี่ ตัวนี้ก็สวยนะคะ นี่แปดเซียนนำโชคนะ แปดเซียนนำโชค สวยเหมือนกันนะคะ นี่ตะวันใหม่ ต้นนี้แดงตะวันใหม่ อ่า มาดูฝั่งนี้หน่อย อ่า นี่ ลัคกี้พิงค์ สีชมพูนะคะ ลายกะ จริงๆดอกเขาจะใหญ่มากเลย แต่ว่าอย่างที่บอกช่วงนี้มันหน้าร้อนนะคะ มันร้อนมาก ดอกก็จะเล็กลง มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการตอบสนองของต้นไม้กับแดดกับอากาศนะคะ อันนี้เป็นรจนาพาโชค ติดฝักไหมนี่ ช่อนี้ ไม่ติดฝักเราเด็ดทิ้งค่ะ เด็ดทิ้งเลย นี่ เด็ดเลย เด็ดเลย อุ้ย อ่า เนี่ย เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เด็ดทิ้งไปเลย เพื่อให้น้องแตกช่อใหม่ออกมานะคะ ถ้าเราไม่เด็ดดอกเขาเนี่ย ถ้าเราไม่เด็ดดอกเขาเนี่ย พออ่าช่อใหม่เขาเขาก็จะให้สารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงดอกช่อเก่าอยู่ ช่อใหม่เขาก็จะไม่ขึ้นนะคะ ถึงขึ้นมาก็จะดอกเล็ก เพราะว่ามันจะแย่งอาหารกัน เพราะฉะนั้นเราเด็ดทิ้งเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบช่อเก่าไว้ก็เด็ดทิ้งไปเลย อ่า อันนี้นี่ เจริญลาภนะคะ ไม้ต้นนี้สวยนะ เจริญลาภนี่ สีขาวนะ มีขอบดอกเป็นสีชมพู หลังดอกเป็นสีชมพูนะคะ เจริญลาภต้นนี้ ไปดูกันต่อสิ อุ้ยนั่นชมพูสยาม นี่ ชมพูสยามนะคะ ไม้ต้นนี้ชื่อชมพูสยามนะ สวย นี่ไงอีกต้นหนึ่งเจริญลาภนะคะอันนี้มีซับ ต้นนี้พลอยชมพู พลอยชมพูนี่เป็น rare item อุ้ยมีน้องหอยทาก หอยทากก็อยู่ไม่ได้นะคะ ไม่รอดนะคะ หอยทากตาย ร้อนขนาดนี้จะเหลือเหลือ นี่ ต้นนี้พลอยชมพูนะคะ ดอกเขาจะออกตามซอกใบอย่างเงี้ย เป็นก้านดอกสั้นๆหน่อย ใบจะเยอะๆหนาๆเป็นพุ่มนะ ตัวนี้สวยออกดอกตลอด แล้วดอกก็ใหญ่นะคะ สวยเลย สีชมพู ชมพู อันนี้ลูกทับทิม ตัวนี้ลูกทับทิม นี่รจนาพาโชค อ่า มาดูนี่หน่อย นี่เลยของดีของเด็ดแจ่มจันทร์นะคะ ทั้งสวนมีอยู่สองต้นมั้ง ดอกสวยนะแจ่มจันทร์เนี่ยสีส้มส้มเลยนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นผู้พัฒนาผู้พัฒนาสายพันธุ์จะเป็นสวน เอกอุดมอ่าเป็นไม้ของสวนเอกอุดมนะคะ เราก็ได้มาสองต้น แจ่มจันทร์นะคะ สวยสวยมาก ต้องยอมรับเลยเขาพัฒนาไม้ได้สวยมากจริงๆ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับแจ่มจันทร์ ดอกสีส้มแบบข้างในเป็นส้มเข้มแล้วก็ออกมาเป็นส้มอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากเลย เยี่ยมมากเลยต้นนี้แจ่มจันทร์โอ้ถัดไปนู่นไปดูไม้เหลือง เหลืองเหลืองไหน เหลืองนี้ เหลืองนี้ทองนพเก้า อ่าเหลืองนี้ทองนพเก้า สวยเหมือนกันนะคะ อันนั้นเป็นประธานโชค โอ้ยแม่ หัวชนอ่ามาดูนี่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  ปานเทพ ต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ปานเทพนะทุกคน เออเสร็จแล้ว นี่มงกุฎทอง นี่มงกุฎทองนะคะ ไป ไปเดินฝ่าแดดกันต่อ ดูสิ ดูแววมายุราฉันสิ นี่แววมายุราไม้ต้นนี้หายากลูกค้าถามมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าดูสิดูสภาพมันจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่แม่ค้าก็เลยยังไม่กล้าตัดกิ่งชำยังไม่กล้าปล่อยให้ใคร นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ถามเข้ามาก็ รอก่อนนะคะ รอหน่อย รอแม่ค้าหน่อยอุ้ยต้นนี้สวย ปักธงชัยนะคะ ปักธงชัยนี่เป็นไม้ที่พิเศษมากเลยนะ ชอบจริงๆชอบเขามาก ใบเขาก็ไม่เหมือนเพื่อนและใบเขาจะเหมือนเปลวไฟเลยเหมือนเหมือนแบบเปลวไฟแบบเหมือนเหมือนธงอ่ะ เหมือนชายธงแบบเหมือนปักธงชัยจริงๆอ่ะ มันจะเป็นผิวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเปลวไฟเลยดอกเขาเนี่ย ตอนออกมาจะเป็นสีเหลือง พอบานไปสักพักเนี่ย พอโดนแดดจัดๆสีจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ ขอบก็จะเริ่มเป็นชมพู พอแบบแก่จัดๆก็จะเป็นชมพูอย่างเงี้ย สวย ปักธงชัยนี่เปลี่ยนได้ตลอดเลยดอกเขาสุดยอดเลย อันนี้ ปานเทพนะคะ ต้นนี้ปานเทพ ดอกใหญ่สีแดงส้มนะ ต้นนี้ดอกใหญ่ใบเยอะสวยนะคะ สนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลย อุ้ยเหงื่อเข้าตา อ่า โอ้ ไม้แปดนิ้วนะคะโรงเรือนนี้ เอ่อถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแปดนิ้วก็ ทักมาติดต่อสอบถามกันได้ ในในตะกร้าของเราจะเป็น เอ่อไม้สองนิ้วทั้งหมดนะคะ จะยังไม่มีแปดนิ้ว เพราะว่าด้วยการขนส่ง เราไม่สามารถที่จะลงในช็อปได้อ่าถ้าเพราะว่าเราส่งแพ็คส่งแบบตะกร้า เราไม่ได้ใส่กล่องเนาะถ้าเกิดว่าเราใส่กล่องแพ็คไปเนี่ย มันเสี่ยงที่ไม้จะเสียหาย เราก็เลยแพ็คแบบตะกร้านะคะ ใส่ตะกร้าแล้วก็ส่งไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ โอเค ต้นนี้แจ่มจันทร์ นี่อันนี้พรโชคชัย พรโชคชัย ต้นนี้ก็สวยนะ พรโชคชัย ไม้ตัวนี้ขายดีนะคะ ดอกสวย นี่ดอกเขาจะเป็นลายอย่างนี้ ลายกะแบบนี้นะคะ สีแบบออกชมพูหน่อย ลายกะชมพูนะคะ สวย ก็ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อได้นะคะ โอ้ยอันนี้โดนแมลงลุม เอออันนี้เหมือนสาวสองแควจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เหมือนสาวสองแควนะ เอ้ยแมลงหรืออะไรทำไมมีขี้ติดตรงนี้ด้วย แมลงหรือหนอนแม่ หนอนนี้แม่ค้าวิ่งก่อนเลยนะ ถ้าเป็นหนอนเนี่ย โอเค นี่สับโสธร อันนี้สาวสองแคว นี่พรโชคชัย ต้นนี้มีซับนะคะ อันนี้จอมจักรพรรดินะ ต้นนี้มงกุฎทอง มงกุฎทองนี่มงกุฎทอง เดินไปดูต่ออีกหน่อยสิ อุ้ยยอดเศรษฐี นี่ นี่ยอดเศรษฐีต้นนี้ อันนี้ลายกระหนกนี่เห็นไหม ลายกระหนกจริงๆลายเขาจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้มันแดดมาก ดอกก็เลยจะอยู่อย่างนี้เลย แค่นี้เลย นี่ดวงสมหวัง ดวงสมหวังนะคะ แดดสีไม่สวยเลย ใบสังดวงสมหวังเนี่ย ความพิเศษจะอยู่ที่ใบ ความพิเศษอยู่ที่ใบนะคะ เห็นไหมคะ หลังใบจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ปลายใบเรียวแหลมขึ้นไป นี่ อันนี้ดวงสมหวังนะคะ ความพิเศษอยู่ตรงนี้ ต้นนี้ ต้นนี้เศรษฐีใหม่นะ เอ้ยไม่ใช่ ต้นนี้ตะวันใหม่ ตะวันใหม่นะคะ จะมีความคล้ายกับเศรษฐีใหม่พอสมควร แต่ว่าต่างกันตรงหลังดอก ของตะวันใหม่หลังดอกเขาจะเป็นสีขาวแบบเนี้ย แต่ว่าเศรษฐีใหม่จะแดงเลย แดงทั้งดอกทั้งก้าน แดงยันเกสร นั่นคือเศรษฐีใหม่นะคะ ส่วนต้นนี้นี่ นางเอกดอกถ้วยที่ชี้ให้ดูตอนแรกว่าเป็นไม้ rare item ที่เรายังไม่ขายนะคะ เนี่ยจริงๆดอกถ้วยเขาสวยนะ เดี๋ยวยกออกมาให้ดู อึ๊บ อึ๊บ อย่าล่วงนะลูก โอ้ดูสิ โดนแดดใบไหม้ไปหมดเลย อุ้ย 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 เสียงแม่ค้าซูดน้ำมูกแหละ โดนแดดใบไหม้นะคะ ใบไหม้ยอดไหม้เลยเนี่ย ขึ้นลงมาทั้งหมดสี่ช่อนะ ดอกถ้วย เดี๋ยวถ้าใบไหนโรยเราก็เด็ดทิ้งได้นะคะ เพื่อลดการคายน้ำเราก็จะเด็ดทิ้งออกไป แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้องแบบว่า เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้เขาแบบมีลา มีโรคอ่ะ เออ ถ้าใบไหนเป็นลาต้องเด็ดทิ้ง ไม่งั้นลาลุกลามนะคะ นี่ นี่ดอกถ้วย ตอนนี้ออกอยู่สี่ช่อ สีจะไม่สวยเพราะว่าแดดเลีย แดดแรงมาก แดดสุดๆ ยิ่งกว่าอยู่ในนรก ดูสิ อ่ะ เก็บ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  โอเค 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 โอ้ยดวงมันนีต้นนี้เด็ดทิ้งหน่อย ทุกคนก็จะเห็นแต่สแลนสีดำๆมันคืออะไรวะ นี่เด็ดทิ้งอยู่ เด็ดทิ้งเลยนะคะไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเขาก็ออกช่อใหม่ออกมาให้เรา อันไหนไม่สวยเด็ดทิ้งนะคะ อันไหนไม่สวยเราเด็ดทิ้งเลย อืม นี่แบบนี้นะคะ ไป นี่อ่างเงินต้นนี้อ่างเงินมันแดดแรงมากไม้ไม่สวยเลยนี่อ่างเงิน นี่ต้นนี้อ่างเงินนะคะ อ่างเงินก็จะเป็นไม้เหลืองอีกตัวหนึ่งที่สวยเหมือนกันดอกใหญ่ ดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ อืม เนี่ยอันอันจริงๆเดี๋ยวเอาให้ดูใหม่ เนี่ย จริงๆอันเนี้ยคือไซส์ปกติของไม้ที่สวนเราดอกจะใหญ่อย่างนี้เลยจริงใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะอันนี้คือไซส์ปกติของไม้ที่สวนเราแต่ตอนนี้มันแดด มันแดดจัดมากๆทำให้ไม้มันลดการคายน้ำมันก็จะลดขนาดดอกลงนะคะนี่อย่างต้นนี้ชมพูสยามนี่ เห็นไหมคะดอกใหญ่เหมือนกันชมพูสยามนะคะต้นนี้เด็ดทิ้ง อ่าอันนี้นี่ไม้นี้สวยเทพีแห่งโชคเขาจะมีความคล้ายกับอ่าแม่ฟ้าหลวงมากๆแต่เทพีแห่งโชคเนี่ยสีจะสดกว่านะคะจริงๆก็ดอกใหญ่เหมือนกันอันนี้มันแดด เนาะ โอเคถัดมา นี่เศรษฐีใหม่ นี่ต้นนี้เศรษฐีใหม่เห็นไหมคะมันจะมีความคล้ายกับตะวันใหม่ มากๆเลยอันนี้ไงแม่ฟ้าหลวงเนี่ย เนี่ยแม่ฟ้าหลวง อันนี้ก็เศรษฐีใหม่นะคะ โอเคทุกคน วันนี้เรา ฝ่าแดดกันแค่นี้แหละตอนนี้แม่ค้าเกรียมแล้วนะคะ นี่เศรษฐีเมืองจันทร์ นี่ทองนพคุณนะคะแม่ค้าเกรียมแล้วนะคะทุกคนไว้เรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะซึ่งไม่รู้ว่า อีกเมื่อไหร่นะคะโอเคไปแล้วนะ บ๊ายบาย